บัดเดียวดังงังเงงวังเวงแวว สะดุ้งแล้วเลี้ยวแล ชะแงหาง เห็นโยคีขี่รุ้ง พุ่งออกมา ประคองพาขึ้นไปจนบนบรรพต แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์ มันแสนสุดลึกล้ำเหนือกำหนด ถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่ เลี้ยวลด ก็ไม่คดเหมือนหนึ่งใน น้ำใจคน มนุษย์นี้ที่ร้างอยู่สองสถาน บิดามารดารัก มักเป็นผล ที่พึ่งหนึ่งพึ่งได้แต่กายตน เกิดเป็นคนคิดเห็น จึงเจรจา แม้นใครรักรักมั่ง ช่างช่างตอบ ให้รอบคอบคิดอ่านนาลานัง รู้สิ่งใดไม่สู้ รู้วิชา รู้รักษา ตัวรอดเป็นยอดดี จงคิดตามไปเอา ไม้เท้าเถิด จะประเสริฐสมรัก เป็นสั่งสิง พอเสร็จคำสำแดงแจ้งคดี รูปโยคีหายวับ ไปกับตา